เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาสุ่มกิจหนูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกัน เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะแอดไปเลยที่ LINE @powerpay มีแอดนำหน้าหรือสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปที่เพจ PowerPay นะฮะกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติม เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมตอนไหนเติมได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง PowerPay เอาละครับผมอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของเสือขาวนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมนี่เลยเห็นไหมเข้ามาที่ร้านค้านะครับผมพญาเสือขาวอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะสุ่มตัวสายเติมไปก่อนเนาะ83 ลูกเต๋านะครับผมแล้วก็ตัวละครสายฟรีจะมีอยู่ประมาณ 93 ลูกเต๋านะครับผมวันนี้ก็สุ่มประมาณ160 170 ลูกโดยประมาณนะฮะมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะได้ไปสุ่มกิจยันด้วยนะครับ เริ่มจากตัวสายเติมก่อนไปฮะ83 ลูก ใจจริงอยากจะดองไว้นะแต่ว่าไม่ดองละ เพราะว่ารอบที่แล้วคนน่าจะกดไปเยอะอยู่ รู้งี้เก็บไว้ ตอนตัวเต่าก็ดีนะคนดูนะตัวเต่าผมก็ไม่ได้เติมนะรอบที่แล้วอะ เฮ้ยตัวสายเติมผมน่าจะ โอ้น่าจะได้เยอะกว่านะเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อนี่หว่าลืมไป เดี๋ยวน่าจะมีอีก30 ลูกถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวสุ่มตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวสุ่มตัวนี้ไปก่อน อุ้ย10 อัน น่าจะออกมาเป็นตัวเลยเนาะ เซิร์ฟ99มีคนได้อีกแล้วนะไอตัวหนูลุงอะ19 อันสุดท้าย 10ไป นั่นไง กูว่าแล้ว เดี๋ยวมาซื้อตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้ยังไม่ได้ซื้อนี่หว่า ตรงนี้อีก30ลูกนะครับผมคนดู ก็จะกลายเป็น เท่าไหร่เนี่ย30 113ลูกเดี๋ยวไปอีกครับผม น่าจะติดอันดับอยู่นะ อันสุดท้ายนั่นไง very good มันไม่ออกจริงๆเนาะตัวสายเติมเนาะแต่ติดอันดับหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวที่เหลือก็น่าจะต้องเติมเอานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มกิจไอ้นี่ซะหน่อย อุ้ยเหลือ23นาทีเองอ่ะอันนี้ไม่น่าทันว่ะคนดู แล้วก็เติมสะสมนะครับผมเติมสะสมเนี่ยเติมถึงแค่520เนี่ยก็ถือว่าโอเคละ เดี๋ยวค่อยเติมพรุ่งนี้เอา แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเหลืออะไรวะเมื่อกี้ อุ้ยทำไมมันเป็นจุดแดงๆแบบนี้วะ อันนี้ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปสุ่มแปลงร่างก่อน ซื้อได้25อันเอง เนี่ยดูดิมีคนได้กระดาษยันเวทเซียน3ใบแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอกดแบบ10เลยแล้วกันนะกระดาษยันเวทเซียน ไม่น่ามีอะไรให้ลุ้นมากมาย โอ้โห เรียบร้อยเฮียแม่ไอดีนี้โคตรเกลือเดี๋ยวไปดูไอดีสายฟรีดีกว่าคนดู ไอดีนี้อย่างเกลือเดี๋ยวขออนุญาตสวอปหน้าจอสักครู่ แน่ไอดีสายฟรีมีอยู่93ลูก นี่อันนี้ ไปฮะสุ่มต่อ93ลูกดูดิมุดท่อได้ 6,600 แล้วก็ได้หนูลุงแดงด้วยอันนึงว่ะ เซิร์ฟ99รอบนี้จะติดอันดับ3หรือเปล่าวะเนี่ยถ้าไม่ติดอันดับ3นี่โคตรซวยนะเพราะว่าตัดสินใจกดไปแล้วนะฮะ โอ้โห89ละ <coughs> เอาให้ครบ100จะได้อัพดาว นี่ขนาดกดแบบถี่ยิบไม่ลีลาเลยนะเนี่ยแม่งไม่ออกเลยว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเกลือ2 ID เลยอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยคนดูเดี๋ยวไปสุ่มไอ้นี่ต่อ อ๋อเมื่อกี้แดงๆนี่น่าจะเป็นอันนี้ว่ะน่าจะเป็นเป่าไอ้พวกเป่ายิงชุบกับตอบคำถาม ตอบมั่วๆไปเลยฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวดูเหรียญก่อน ไอเหรียญของเราเดี๋ยวเราต้องเอาไปแลกตัวลุงก่อนนะตัวลุงของเรายังไม่ตัน นี่ไงมันอยู่40เนี่ยต้องแลกก่อนอันนี้มันต้องเอาให้ตันเนี่ยของเรายังไม่ตันต้องแลกไปก่อน แล้วก็อันนี้มีอยู่126อ่ะเดี๋ยวแลกไปเลยละกัน อัพดาวไปเลยฮะ ตัวละ โอ้ยเสือเรายังไม่มีด้วยนี่หว่าคนดู เพิ่งได้ตัวแรกโอเคตัวนี้เป็น ID สายฟรีเนาะลืมไปว่ายังไม่มีเสือขาวนะครับผม โอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าโอเคถือว่าคุ้มอยู่แล้วก็ตอนนี้ติดอันดับอยู่นะแต่ว่าเป็นอันดับ2นะครับผมถ้าเกิดว่ามีคนปาดก็ น่าจะล่วงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนปาดก็ติดอันดับ1 2 3เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวสายฟรีนะปาไปสุ่มกิจยันต่อฮะกิจยันเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตก่อนเมื่อกี้ลืมอัปเดตนี่ว่ากิจยันตอนนี้มีอยู่6ยันแดงนะสามารถแลกตัวละครลุงแดงได้แล้วนะครับผมแล้วก็มีไอตัวกระดาษยันเวทเซียนสีขาวอีก77ใบนะ แล้วก็อันนี้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย81ลูกนะครับผมซื้อมาแล้วไปฮะสุ่มเลยเพื่อเป็นการเสียเวลา เมื่อกี้กดแบบ10ไปแล้วไม่ออกนะคนดูนะขอกดแบบ1บ้างนะฮะ มันจะได้ลุ้นไงเผื่อมันออกเป็นชิ้นเป็นอันมั่ง สุ่มไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดตร้านค้านะครับผม โอ้โหตำลึงทองอย่างเหลือ เกือบ 20,000 อะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกระตุกตกใจนึกว่าแม่งของดีออก ไม่ออก แป๊บนึงนะฮะ ช่วงนี้ไปงานเกมไงเพื่อนในโซน4ทักมากันนะ โอ้โหคนดู แม่งเกลือทั้งคู่เลยว่ะแบบไม่ออกสักอันเลยอะสักไอดีเลยอะ แต่ตอนนี้มี198ใบเดี๋ยวขออนุญาตแลกอันนี้ก่อนได้ปะอ๋อคนละอันเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ยันแดงยันแดง เรามี7ใบแล้วคนดู7ใบ ตอนนี้มีกว่าโอ้โหถึงแค่ Gen 3เองตัว Gen 4ยังไม่อัปเดตเข้ามานะ เดี๋ยวผมอาจจะรอ Gen 4 Gen 5ดีไม่ดีก็อาจจะแลกลิโป้ไปเลยนะครับผมตอนนี้ตัวละครมันยังไม่ค่อยน่าแลกอะถ้าเกิดว่าเราแลกไปเลยเนี่ยมันเสียดายไงใจจริงเนี่ยคืออยากแลกตัวละครมากกว่านะเพราะว่ารอบก่อนหน้าเนี่ยก็คือแลกไอเนี้ยไปอันหนึ่งละนะฮะเนี่ยเห็นไหมมีแล้วเนี่ย 1,600 อ่ะก็เหมือนเรามียันแดง10ใบอ่ะ โคตรเสียดายเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะแลกมาแล้วเนาะถือว่าเป็นแฟชั่นสวมใส่เท่ๆไป แต่ที่เหลือไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับคร่าวๆฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันฝากด้วยร้านเติมเกมของเรา PowerPay นะครับผมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถไปอุดหนุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวรอตัวละคร ลุงเพิง Gen 4 Gen 5 อัปเดตเข้ามาก่อนละกันเนาะเดี๋ยวผมค่อยไปแลกให้ดูนะฮะสำหรับการแปลงร่างตัวละครสายฟรีนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม